ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอช้างทำนายสี่ราศี การเงินมาแรงที่สุด เจาะลึกดวงการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับหมอช้าง เผยสี่ราศี การเงินมาแรง ชะตาพลิก จากร้ายกลายเป็นเฮง พร้อมเผยเคล็ดลับ อุดทรัพย์รั่ว ราศีไหนที่มีโชคการเงินดีอยู่แล้ว เริ่มต้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ว่าจะอาภัพอับโชค ไร้ซึ่งหนทางทำงาน ยังมีหลายราศีที่ยังมีดวงเรื่องการเงินดีอยู่ เพียงแต่อาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงมากนัก เนื่องจากดีอยู่แล้ว แต่สี่ราศีที่การเงินกำลังจะมาแรงอย่างเห็นได้ชัด และจะมีความมั่งคั่งมากกว่าปีที่ผ่านมา เพราะดวงชะตาในปีที่แล้ว เจอดาวมฤตยูหรือราหูย้ายเข้ามาบ้าง จึงส่งผลให้เกิดปัญหาและอุปสรรคอยู่บ่อยๆ เมื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาจะพลิกผัน จากร้ายกลายเป็นเฮง โดยหมอช้างทศพรศรีตุลา ทำนายเอาไว้ว่า สี่ราศีเตรียมรับทรัพย์กันยาวๆ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมบอกวิธีอุดทรัพย์รั่ว จะได้ยิ่งรวยยิ่งปังราศีแรก ได้แก่ราศีกุม เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเรื่องเสียตังค์เยอะสุด คือชาวราศีกุม ฟังดูแล้วเหมือนจะจ่ายเยอะ แต่ที่จริงแล้วเป็นดวงดาวที่โดดเด่นเรื่องการหมุนเงิน คือแม้จะเสียเยอะ แต่จะได้กลับมาเยอะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ชาวราศีกุมต้องไปศึกษาเรื่องการออม การลงทุนให้ดี ประกอบกับเรามีเกณฑ์ต้องเสียเงิน อยากให้ลองนำไปเสียกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ เพื่อช่วยแก้เคล็ด เช่น เสียเงินเพื่อการทำบุญ บริจาคแทนในทุกๆเดือน โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายมาก แต่ให้สม่ำเสมอ การเสียเงิน เรื่องอื่นจะได้เบาบางลง อย่างไรก็ตาม ดวงหลังเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจได้รับข่าวดีในเรื่องบ้าน อสังหาริมทรัพย์ หรือบางคนอาจมีเกณฑ์เสียเงินกับการกู้เงินซื้อบ้าน แนะนำว่า ชาวราศีกุม ควรวางแผนการเงินให้ดี มีเกณฑ์จะได้คืนมาหลายเท่าตัว จากสิ่งที่เราลงทุนไปแน่นอน ราศีต่อมา ราศีมีน เกิดวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง กันยายน ราศีที่การเงินหวือหวาคือราศีมีน เพราะเป็นราศีที่พระราหูย้ายเข้าดวงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังไม่ย้ายออกไปไหน ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตกับพระราหูแบบเลี่ยงไม่ได้ แม้พระราหู จะมีรูปลักษณ์ที่ดูน่ากลัว มีกายเป็นยักษ์ มีคำพูดคุ้นหูว่า อาทิตย์อมจันทร์ หลายคนมักคิดว่าชีวิตเราจะตกอยู่ในความมัวเมา ปัจจุบันพอสังคมเปลี่ยน คำพยากรณ์ก็เปลี่ยน พระราหูเป็นตัวแทนแห่งเงา คือสิ่งที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ ปัจจุบันเรามีโลกที่มองไม่เห็น คือโลกออนไลน์ ชาวราศีมีน หากทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงจะส่งผลดีมาก ในหลายตำรา พระราหูจะให้โชคแบบรวดเร็วและรุนแรง คืออยู่ๆจะได้มาโดยไม่คาดฝัน แต่โชคจากพระราหูเหมือนได้มาแล้วต้องแลกเปลี่ยน ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ เพราะฉะนั้น ชาวราศีมีน ถ้าบังเอิญมีโชค สิ่งแรกที่อย่าลืม คือควรไปบริจาค ทำบุญ ถือเป็นการแก้เคล็ด ไม่ให้ต้องเสียเงินกับเรื่องอื่น จะได้ไม่เป็นทุกขลาภ ส่วนจะทำบุญแบบไหนดีนั้น ด้วยพระราหู ในทางโหราศาสตร์ เรียกจุดตัดระหว่างโลกกับพระอาทิตย์ และพระจันทร์ เพราะฉะนั้น แนะนำให้ทำบุญด้วยแสงสว่าง เช่นบริจาคค่าไฟ เติมน้ำมันตะเกียง หลอดไฟ เทียน และทำบุญด้านการศึกษา โดยอาจจะทำบุญตามกำลังของพระราหู คือทำบุญแปดชุด หรือสิบสองชุด จะช่วยเสริมดวงชะตาได้ ราศีต่อมา ราศีเมษ เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวราศีเมษ เพราะเจอกับพระราหูมาตลอดในปี หกหก จะส่งผลให้ชีวิตราศีเมษ เสมือนกับไฟที่โดนโครมครอบอยู่ในช่วงที่ผ่านมา แต่ถึงแม้ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวโคมถูกถอดออกไปแล้ว เหลือแต่ตัวไฟ แต่ไฟก็ยังเป็นเหมือนหลอด ที่ยังสว่างไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ดวงการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับโชคก้อนใหญ่ อาจได้บ้าน รถ หรือที่ดิน แต่โดยลักษณะของชาวราศีเมษ แนะนำว่า ควรจะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของทางไกล เช่น เราค้าขายทำธุรกิจอยู่ อาจจะไปค้าขายที่ต่างจังหวัด ค้าขายไกลขึ้น เพราะการจะเดินทางจะทำให้เกิดโชค หรือมีทิศทางการเงินที่ดีขึ้น และสุดท้าย ราศีพิจิก เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม อีกหนึ่งราศีที่เงินทองมากรองอยู่ตรงหน้า คือชาวราศีพิจิก ที่ผ่านมาได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ทำให้บางคนต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ หรือเรื่องงาน แต่หลังจากเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความยากลำบากในชีวิตจะลดลง โดยเฉพาะหลังช่วงไทม์ไลน์สำคัญ คือหลังจากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว การเงินจะแข็งแรงมาก ถือเป็นการปรับฐานชีวิตด้านการเงินให้กับตัวเรา สวัสดิการชีวิตจะดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น ที่สำคัญจะมีโอกาสในการหาเงิน หาทองใหม่ๆ เข้ามาอยู่ตลอด และในบางคนอาจต้องรับเครดิต สินเชื่อ ทำให้ซื้อบ้านและซื้อรถได้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ